โดนแล้วครับ นี่ เอ้ย โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โอ้ใหญ่นะครับตัวนี้ใหญ่ใหญ่ คอใส่โอ้เกือบโลเลยตัวนี้ อ้วนขนาดครับ ครับ สวัสดีครับนานะตกปลานะครับ มื้อนี้เขามาตกปลาครับอยู่ข้างทางครับ สภาพไม้ก็จะเป็นไม้ธรรมชาติครับ เดี๋ยวมาเบิ่งสภาพไม้ครับเป็นไม้ข้างทางครับ ไม้จะอยู่ ตรงนี้ครับเป็นสะพานข้าม ทางเลยครับ รู้สึกว่าจะมีโตอยู่ครับ เดี๋ยวเราลงไปล่องลุยกันเลยครับ เหยื่อที่ใส่ในมือนี่ครับ เหยื่อที่ใส่เป็นเหยื่อหมานครับ เหยื่อหมานตัวสีน้ำตาลครับ ลุยกันเลยครับ ไม้ค่อนข้างสีมีใบไม้หลายครับเขาต้องค่อยๆลากครับ อุ้ยมีไรแล้วครับมีตัวไรแล้ว โอ้ยมีปลามามีตามแล้ว ไม้นี่ค่อนข้างจะมีคนมาลงดูครับ ปลามันลึงเบ็ดจักหน่อยครับ ต้องใส่ความพยายามในการ ล่อมันเรื่อยๆครับ อุ้ยกัดแล้วครับ กัดบ่ถึกอุ้ย โดนแล้วครับ นั่น นี่ครับ โดนแล้วครับ ในเรื่องนะครับ ครับปลาคอใส่กำลังดื้อๆครับ ใส่กำลังดื้อๆเลย ครับเหยื่อหมานของเราครับมื้อนี้ ทำงานแต่เช้าเลยครับเหยื่อหมาน เก็บแต้มครับ หนึ่งแต้มแล้ว อุ้ยอุ้ย โดนแล้วครับ นี่เอ้ย หลุด โดนแล้วครับ เอ้า โอ้ยหลุดอีกแล้ว โอ้เจอแล้วอยู่นั่นบ่ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โอ้ใหญ่นะครับตัวนี้ใหญ่ใหญ่ โดนแล้วครับโดนแล้ว โอ้ โห ใส่ไงนะครับ โอ้ใส่ไงครับ โอ้ เจอสัตว์ใหญ่แล้วครับโอ้โหครับผลงานเหยื่อหมานครับ สุดยอดเลยครับ ใหญ่ครับใหญ่ตัวนี้ ใหญ่มาก นี่ครับ ปลาค่อไซส์ใหญ่ครับ กัดเหยื่อหมานครับเหยื่อหมานสีดำครับ สุดยอดเลยครับ ปลาค่อไซส์โอ้เกือบโลครับตัวนี้ อ้วนขนาดครับ สุดยอดเลยครับ เก็บแต้มครับ เก็บแต้มครับ กับผลงานเหยื่อหมานที่เราครับ